สวัสดีค่ะเด็กๆที่รักทุกคนวันนี้คุณครูก็จะมาให้นักเรียนได้ออกกำลังกายกันอีกนะคะ วันนี้เราจะมี2 step นะคะ step แรกคือ ร้องเพลงพร้อมกับทำท่าทางประกอบเพลงนะคะแล้วก็ step ที่2ก็จะเป็นการฝึกกายบริหารนะคะเพลงที่เราจะมาร้องกันวันนี้คือเพลงหนอนชาเขียวค่ะ เอาเริ่มเลยนะคะ หนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนต้นชาเขียว หนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนต้นชาเขียว หนอนน้อยกินเป็นอย่างเดียว หนอนน้อยกินเป็นอย่างเดียวอยู่บนต้นชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อนอยู่บนต้นชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อน เอามาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ หนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนต้นชาเขียว หนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนต้นชาเขียวหนอนน้อยกินเป็นอย่างเดียวหนอนน้อยกินเป็นอย่างเดียวอยู่บนต้นชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อนอยู่บนต้นชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อน ต่อไปก็ step ที่2นะคะเป็นการฝึกกายบริหารนะคะเอานักเรียนเอามือเท้าไปเอวก่อนค่ะแล้วก็เตะขาไปข้างหน้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปกางขาด้วยนะคะแล้วก็ จับไว้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วก็ เอามือเท้าใส่เอวค่ะ แล้วก็ หมุนนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไปก็เอามือวางบนศีรษะนะคะ ก็ บิดลำตัวค่ะ1 2 3 4 5เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็มา ที่ขามั่งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หมุนเขานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ผ่อนคลายค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เราก็ฝึกกายบริหารกันแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ